คาราเต้สอนให้เราเนี่ยเคารพคู่ต่อสู้ ธรรมดาเนี่ยเวลาเราโดนต่อยเนี่ยจะจุกแต่ถ้าเราเล่นคาราเต้โดยที่เราใช้ลมปราณเนี่ยเวลาต่อยเนี่ยเจ็บแต่มันไม่จุก คือสมัยนี้ผู้หญิงควรจะเรียนมากเลยค่ะ เอ่อสิ่งที่เราได้รับจากคาราเต้คือเราจะมีความสามัคคีกันหนึ่งแล้วก็มีความกตัญญูแล้วก็ มีสมาธิ สามารถใช้ป้องกันตัวเองได้รวมทั้งการตัดสินใจที่เด็ดขาดนะคะ
ศาสตร์การต่อสู้ของประเทศญี่ปุ่นว่าด้วยการใช้ร่างกายพิชิตคู่ต่อสู้เพียงครั้งเดียวโดยปราศจากอาวุธจากมือและเท้าพัฒนามาจากโอกินาวาเต้ ศิลปะการต่อสู้ของชาวโอกินาวาก่อนร่วมกับประเทศญี่ปุ่นได้พัฒนาและแตกสายย่อยมากมายหนึ่งในนั้นก็คือ โกจูริว ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงผสมผสานท่าเข้ากับมวยจีน โดยโชจุน มิยากิ ผู้เข้าสู่ประเทศไทยครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า โดยอาจารย์เทซิโอ ซาดาฮิโร่ วันนี้เราจะไปเรียนรู้เทคนิคเคล็ดลับของคาราเต้โกโจริว กับอาจารย์ปรัศนีกิจไกรราช หนึ่งในผู้ฝึกฝนศาสตร์นี้คนแรกๆของประเทศ
ชาวเมงนี่และ
และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่นะครับ
เชนชอ
เราเรียกว่ากาต้านะครับ
โยย
เป็นการฝึกสมาธินะครับ รวมถึงท่าร่ายรำกระบวนท่าต่างๆนะครับโดยการใช้ท่าพื้นฐานมาประกอบในการร่ายรำ
ฮาจิเมะ
ใช้ทั้งมือและเท้านะครับ ในการเดินโจมตีรวมไปถึงการตั้งรับ
ชมนี้ สอนฉัน โย
และนี่ก็คือครูปรัศนีกิจไกรลาศนะครับ ผู้ที่จะมาฝึกสอนเทคนิคกับเราในวันนี้
คาราเต้เนี่ยมีหลายสไตล์นะคะแต่ที่เมืองนอกนะคะแต่ในเมืองไทยเนี่ยที่แข่งได้ก็มีแค่สองสไตล์คือโกยูริวกับโชโดกันนะคะเอ่อแตกต่างกันคือโชโดกันนี่เวลาเน้นกาต้าเนี่ยจะเป็นท่าที่ เร็วและแข็งแรงแต่ของโกยูริวเนี่ยมันมี มี ท่าที่แบบว่าแข็งและอ่อนอยู่ในในในนั้นในในท่าเดียวกันอะไรเงี้ย
ท่านี้ถือว่ารวดเร็วมากครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็ดุดันพอสมควร มาดูภาพช้ากันอีกครั้งนะครับ ลักษณะเมื่อคู่ต่อสู้เข้ามานะฮะ เกิดอะไรขึ้นครับ จังหวะบิดตัวนะครับ แล้วใช้ขานะครับ ถีบไปยังขาพับนะครับ แล้วก็กระชากผมนะครับ ชกไปยังบริเวณลำคอ รวมไปถึงการดึงคอนะครับ กระชากออกมานะครับ ก็ซ้ำไปบริเวณใบหน้า รวดเร็วและเด็ดขาดมากสำหรับคาราเต้ครับ มาดูภาพแคบชัดๆกันอีกครั้งนะครับ บิดตัวนะครับ แล้วก็ใช้ขาถีบไปบริเวณขาพับ แล้วก็ใช้มือนะครับ ทุบบริเวณกลางกระหม่อม จิกผม แล้วก็ใช้มือนะครับ กระแทกไปยังบริเวณลำคอ แล้วก็กระชาก รวมไปถึงต่อยซ้ำอีกทีหนึ่งครับ รวดเร็วแล้วเด็ดขาดครับคุณผู้ชมครับ บาดเจ็บมากนะครับท่านี้ มาดูนะครับ โอ้โห ในลักษณะของการใช้มือทุบนะครับ มือนี่ถือว่าเป็นอาวุธสำคัญนะครับสำหรับคาราเต้นะครับ การกระแทกเข้าไปยังบริเวณลำคอนี่ไม่ใช่ว่าใช้หมัดทุบอย่างเดียวนะครับ แต่ใช้มือในลักษณะกำหมัดเหมือนกับมะเงกเราเนี่ยครับ แทงเข้าไปยังบริเวณลำคอนะครับ กระชากกลับมาแล้วก็ซ้ำเข้าไปบริเวณหน้าหรือว่ากกหูหรือว่าแม้แต่ขมับครับคุณผู้ชม
ก้าวเข้าไปต่อยที่ลิ้นปี่เรียกว่าเซเกนสกี้นะคะ แล้วก็ปัด ปัดต่อยต่อเลยค่ะต่อเลย พร้อมทั้งปัดขาตวัดขาแล้วก็ทุบท่าเทสซุยนะคะทุบไปที่ศีรษะ แล้วก็ชากผมมาพร้อมทั้งต่อยท่า ชิตาสกิแต่ท่านี้ที่เราไม่ใช้มือคว่ำเนี่ยเพราะว่ามัน มันระยะเนี่ยมันชิดใกล้ชิดมากมันมันใช้ต่อยอย่างนี้ไม่ได้ อันนี้จะแรงกว่า ค่ะ ต่อเลยค่ะ พร้อมทั้งพร้อมทั้งลากลากลงไปแล้วก็ต่อยด้วยเซเกนกี้ระหว่าง ปากกับจมูกนะคะ
มาดูภาพเต็มๆกันอีกครั้งครับคุณผู้ชมครับ ถือว่ารวดเร็วมากครับ เวลาสถานการณ์จริงนี่การต่อสู้นี่จะปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์นะครับ เมื่อคู่ต่อสู้ชกมานะครับ อย่างสถานการณ์นี้นะครับ บิดตัวแล้วก็ใช้ขานะครับ ถีบไปยังบริเวณขาพับนะครับ เพื่อทำลายจังหวะ แล้วก็ใช้สันมือเนี่ยครับกำปั้นนะครับ ทุบไปยังกลางกระหม่อม บริเวณนี้เป็นจุดสำคัญนะครับ สามารถทำให้คนตายได้ครับคุณผู้ชม การจิกผมนะครับ แล้วก็ใช้มือเป็นรูปมะเงกเนี่ยนะครับ ฝึกฝนมาดีครับ กระแทกไปยังบริเวณคอนะครับ ถ้าเป็นปกตินี่สามารถทำให้กระดูกคอเคลื่อนนะครับ หรือว่าถ้ารุนแรงมากๆก็อาจจะสลบสำคัญมากนะครับ ท่านี้นะครับ สังเกตดูการจับคางนะครับกระชากอย่างรุนแรง แล้วก็ซ้ำต่อนะครับชกไปยังบริเวณขมับกรามหรือแม้แต่ใบหน้านะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดสำคัญ ถ้าชกบริเวณกรามนะครับกรามแตกได้ ถ้าเป็นบริเวณขมับสามารถสลบได้ครับคุณผู้ชม มาดูเวลาจริงนะครับการต่อสู้ใช้เวลาเท่าไหร่ครับ ลักษณะการต่อสู้จริงนี่จะไม่เป็นจังหวะอย่างที่เราเห็นนะฮะจะเร็วมากครับคุณผู้ชมครับจะเร็วกว่านี้หลายเท่าตัวเลยครับ สิบสองวินาทีครับคุณผู้ชม
สิ่งที่เราได้รับจากคาราเต้คือเราจะมีความสามัคคีกันหนึ่งแล้วก็มีความกตัญญูเราต้องกตัญญูครูบาอาจารย์ที่ให้ความรู้แก่เรานะคะ ไม่คิดที่ว่าเออลบหลู่ครูบาอาจารย์นะคะ แล้วก็ มีสมาธิ สามารถใช้ป้องกันตัวเองได้รวมทั้งการตัดสินใจที่เด็ดขาดนะคะ ถ้าคาราเต้มีเยอะมากค่ะเราใช้เบสิกเนี่ยในการเดิน พอการเดินเสร็จแล้วเราก็จะเอามาเป็นท่ารำ ต่อจากท่ารำเนี่ยเราก็สามารถที่ว่าเป็นท่าต่อสู้
ช่วงหน้ามาดูเทคนิคและเคล็ดลับของคาราเต้ในการต่อสู้ ที่จะทำให้คู่ต่อสู้ยอมแพ้อย่างรวดเร็วครับช่วงหน้าอย่าลืมติดตามครับ